ມື້ນີ້เฮาสิมาปั่นไชเท้าเนาะ มา ขยับเข้ามาใกล้ๆ โอเคเนาะ นี่เฮาก็สิเอาไปล้าง ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้เนาะ นี่เฮาจะมาล้าง นี่เฮาก็สิมาล้างเนาะ ไชเท้าฝอย ล้างประมาณสามน้ำ ประมาณสามน้ำ แล้วก็แช่น้ำแข็งเนาะ
วาซาบิสดนะครับทุกคน เอาไว้สำหรับกินปลาแซลมอน ก็คือถ้าคนชอบวาซาบินี่คือตัวสดนี่คือตอบโจทย์มาก ก็คือมันจะเป็นแบบว่าความฉุน ฉุน คือฉุนมากอะ ขนาดแบบว่าใส่แมสยังได้กลิ่นเลย
อันนี้กระปุกละ 20 บาท มื้อนี้เฮาสิมาปั่นไชเท้าเนาะ เฮ็ดแซลมอนใส่กล่อง เบิ่งเด้อ มา ไชเท้าฝอยเนาะ ปั่น พอ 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 ขยับเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ เลย นี่เนาะ ปั่นไชเท้าฝอยเนาะ โอเคเนาะ นี่เฮาก็สิเอาไปล้าง ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้เนาะ นี่เฮาจะมาล้าง นี่เฮาก็สิมาล้างเนาะ ไชเท้าฝอย ล้างประมาณสามน้ำ ประมาณสามน้ำ แล้วก็แช่น้ำแข็งเนาะ อันนี้น้ำที่หนึ่งเนาะ ไป ก็น้ำที่สองเนาะ ນີ້ເປັນນ້ຳທີສາມ ນ້ຳສຸດທ້າຍແລ້ວ. ເຫັນບໍ່? ໃສເປັນໃສເລີຍ. ນີ້ ໃສ່ນ້ຳໄປ ໃສ່ນ້ຳປະມານນີ້ເນາະ. ໃສ່ນ້ຳແຂງເນາະ. ນີ້ ໂອເຄ ເອົາຂຶ້ນມານີ້ ໃສ່ໄວ້ປະມານ 15 ນາທີເນາະ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ມັນກອບ ແລ້ວກໍໃຫ້ມັນແບບໃສຂຶ້ນ. ໂອເຄ ຖ້າເບິ່ງ 15 ນາທີເລີຍ.
วาซาบิสดนะครับทุกคน เอาไว้สำหรับกินปลาแซลมอน ก็คือถ้าคนชอบวาซาบินี่คือตัวสดนี่คือตอบโจทย์มาก ก็คือมันจะเป็นแบบว่าความฉุน ฉุน คือฉุนมากอะ ขนาดแบบว่าใส่แมสยังได้กลิ่นเลย
อันนี้กระปุกละ 20 บาท เป็นวาซาบิสดเนาะ นี่ความสดของเขา กินกับแซลมอนแซ่บ ແລ້ວກໍເພີ່ມຊຸນໄປກັບເປັນນີ້ ໄຊเท้าฝอยນີ້ ໂອເຄເນາະ. ນີ້ຮອດ 15 ນາທີແລ້ວ ມາເບິ່ງ ຖ່າຍລົງໃກ້ໆ ດຽວເອົາຂຶ້นມາສະເດັດນ້ຳເນາະ ໃສ່ອັນນີ້ໄວ້ ສະເດັດນ້ຳໄວ້ ເພື່ອຈະນຳໄປ ຈັບ ດຽວพี่จะพูด ເອົາຂຶ້ນມາ ດຽວพี่จะพูด ໂອເຄເນາະ. ຫຼັງຈາກແລ້ວແລ້ວເນາະ ເອົາຂຶ້นມາສະເດັດນ້ຳໄວ້ ນີ້ ເອົາມາສະເດັດນ້ຳໄວ້ແລ້ວກໍນຳໄປຂາຍເນາະ. ນີ້ເປັນວິທີປັ່ນໄຊເທົ້າເນາະ ແລ້ວກໍແຊ່ນ້ຳຫຍັງຮຽບຮ້ອຍໄປແລ້ວເນາະ ແລ້ວເອົາໄປໃສ່ກ່ອງ ໃສ່ກັບແຊລມອນ ແລ້ວກໍໃສ່ຫອຍ ເປັນຫອຍໂຮຕາເຕະແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ເປັນຫອຍໂຮຕາເຕະເນາະ ໃສ່ກັບແຊລມອນ ຫອຍ ແລ້ວກໍເອົາໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ປັ່ນໄຊເທົ້າເນາະ ດຽວຄລິບໜ້າດຽວເຮົາຊິເຮັດຫຍັງ ດຽວຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ທ້າຍນີ້ຄັບ ກົດຢຸດ. ສວຍ ໂອເຄ.